สวัสดีครับผมตอนนี้นะครับอยู่ที่ช่องเสี่ยอาร์ม JO1 Official นะครับผมตอนนี้นะครับผมกำลังจะเดินทางนะครับ ไปที่งานพานทองชลบุรีนะครับ งานคืนนี้นะครับของสาวน้อยลำเพลินโชว์นะครับผมตอนนี้นะครับผมได้แวะพักนะครับกินข้าวนะครับ วันนี้ผมมากับเสี่ยเอ็ม JO2 นะครับผม
สวัสดีครับ
จุงกระสวัสดี
สวัสดีครับผม
นานเอกลักษณ์นะครับเอกลักษณ์นะครับผม วันนี้ครับแวะอยู่ที่ปักธงชัยนะครับผม มุ่งหน้าเข้าสู่นะครับ 304 เข้าชลบุรีนะครับผม สวัสดีครับแม่ แม่
สวัสดี
แม่สวัสดี
ยามบ่เอี่ยม
ปลา
ปลาไหทองคำปลาไหทองคำ
ปลาไหทองคำ
แล้วก่อน
ชื่อร้านนะครับ ร้านโบนี่โบน่าไหทองคำนะครับผม อยู่ตรงไหนนะแม่ตรงนี้
วังน้ำเขียวล่าง
เอาวังน้ำเขียวแล้ว
วังน้ำเขียวล่างวังน้ำเขียวล่าง
อ๋อวังน้ำเขียวล่าง ติดกับปักธงชัยเนาะ
เออเด็ดปักธงชัย
ขายทุกวันไหมนี่
เออ
แล้วแต่บางวัน
แล้วแต่
อ๋อผมมาสมัครเป็นลูกเขยแม่ได้ไหมนี่
เออดูเอาเดิน
<laughs> ร้าน
ดูเอา
โบนี่โบน่าไหทองคำนะครับผมคู่แฝดแมันบอแม่
ครับแฝด
โอ้อันนี้แฝดแบบธรรมชาติเลย
แฝดธรรมชาติลูกครึ่งไทยเบลเยียม
โอ้ เอาบ่
เออ
โอ้แต่ก่อนแสดงว่าแม่เคยเป็นเมียฝรั่งด้วยนี่
เอาเนี่ยฝรั่ง
โอ้สุดยอดแม่ได้ไปต่างประเทศบ่
ไป
สมัยก่อนโอ้
ต่างประเทศก็ไป
เออสมัยแต่
ของแม่ก็มีค่ายแม่ค่ายลำไยไหทองคำของแม่น่ะน้ำปลาร้า
นั่นนี่
ไม่หน่อย
ปลาร้าไหทองคำนะครับผมอ๋อลูกไปอยู่ไหทองคำ
ลูกมาอยู่ไหทองคำ
ก็เลยได้ปลาร้ามา
ปลาร้า
สุดยอดงานหลายบอแม่
นั่น
ลูกสาว
บ่ใบโบนาบรีบ่ท่านได้ปั่นเพิ่นมาได้ปั่นเครื่องเข้าไป
อ๋อ เอาเพิ่งเข้าไป
เพิ่งเข้าไป
อ๋อครับโอ้ขอให้แวะปังมันหมาได้แม่เด้อนะครับท่านใดแวะมาได้เนาะ
แบกมาเลยแบกเข้ามาเลย
แม่เอาไก่ย่างน้ำครับ
ไปอย่างนั้นนะ
ขายคนเดียวป่ะนี่
ขายคนเดียวแหละ
โอ้
เขาไปเถอะมากกันเบิด
<laughs> ไปดูไก่ย่างนี่งานตัวหนึ่งป้าน่ากินแท้
ปุ่นอยู่
ครับผม สุดยอดสุดยอดนะครับผม เดี๋ยวไปดูอาหารนะครับที่สั่งมาไว้นะครับ โอ้สีเอ็มลำแล้ว
แซ่บ
ไอ้ไส้นะครับไอ้ไส้นะครับ
แซ่บครับพี่น้อง
พากันมันหมานนะครับ อยู่บ้าน
การันตี
อยู่ด้วยกันไหมถ้าเกิดอยู่บ้านต่างใครต่างอยู่นี่บ่มีแบบคลิปลงเด้
บอ
แต่มาอยู่ด้วยกันนี่มีคลิปลง
มีแนวลงตลอด
แล้วก็ผมไปคนเดียวมันก็เหงาน่ะนะ
เอาดิ
ถ้าไปกับปลาเอ็มก็ได้แบบ
โอ้ย
พากันเฮ็ดพากันสั่งเนาะ
แมนเนี่ยกันไปผู้เดียวก็เหงาเลยนี่
เหงา
อืม
นี่ครับส้มตำลาบแซ่บปะ
แซ่บ
ปลา
ส้มตำหมด
ครับ
อืม
เป็นไง หวานจ้วย
อืม
จ้วยปะ
นัวอยู่
นัวอยู่โอ้ยพี่น้องดูครับ
ใส่ได้
มาเด้อกินข้าว
มาเด้อกินเขา
เออว่าเรื่องนี้ป๋ารู้ยังว่า
ทำไม
ที่งานหน้าเวทีเขาไม่ให้กินไข่ เวทีอะ
เอ้า
อาจารย์
ทีม
ทำไม
เพิ่นส่งปลาร้ามาให้พ่อเฮ็ดคอนเทนต์เฮ็ดตอนแรกมาสั่น
งานนะ อ๋อ
ครับเอ้าเพราะอะไร
เดี๋ยวจะบอกเดี๋ยวจะบอก
เนี่ย โอ้ไม่รู้ด้วยเนี่ย
ปา
ส่งปลาร้ามาให้แม่กับแจกเขาเบิดเอาโหลนึง
ไก่มาแล้วครับผม โอ้แจกปลาร้าเขาแล้ว
เอ้าข้อมูลยังไง
คือ ที่เขาไม่ให้กินไข่น่าจะเป็นของแบบครูอะนะเพื่อนห้ามกินไข่ในวง
อืม อืม
ตอนที่ทำการแสดงนะแต่ว่าอยู่บ้านอยู่อะไรน่าจะกินได้
กินได้อ๋อแต่อยู่หน้างานไม่ให้กิน
ใช่ครับหน้างานไม่ให้กินไข่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันต้องคิด
อืมอืมอืม เป็นข้อห้ามของคู่ป่ะ
ใช่ใช่ครับ
แต่ของพี่ก็ตอนนี้ยังกินไข่ไม่ได้นะ
ทำไมล่ะ
เพราะว่าอย่างนี้มาไง
อิน
ใช่จริงเลยใช่
อ๋อเอาจริงก็น่าจะคล้ายๆกัน
อืมอืม
เพราะว่าไปใหม่จึกๆมานะครับ
ได้ไปจึกๆมา
<laughs>
<laughs>
มาไปไอ้ข้างหลัง
เต็มหลังอายะ อืม
ไปแทงข้างหลังมานะครับเพราะว่าอยากให้เป็นสิริมงคลเนาะของหลวงปู่ศิลาเนาะ
เนี่ยแมนแมน แมน
ไปก็ชีวิตเป็นไงเปลี่ยนดีขึ้น
เปลี่ยนดีขึ้นครับ
เพราะว่าพอจะลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่
ก็พอ แมน
ลงแล้วก็ขึ้นมาใหม่แต่ชีวิตเราเป็นอย่างนี้อยู่แล้วถ้าพูดถึง
ลงบสุด ใช่เป็นอย่างนี้แล้วแต่อีกอย่างหนึ่งนะ มีความเชื่อว่า ของเฮาเนี่ย เรียกได้ว่ากล้าเว่าได้ว่ากตัญญูรู้คุณ
อ่า
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้คำนี้มันใส่ได้อีหลี
ใช่ครับใช่ใช่
อืม คำนี้ได้ครับผมว่า
ถ้าเราช่วยใครมีพระคุณกับเราเราก็ตอบแทนเพื่อนเนาะ
ไม่มีลืมบุญคุณ
อ่าครับผม
อืม
แซ่บบ่
ครับ
ปื๊ดดู ก็อีกไม่นานก็ใกล้จะถึง
อืม น้อยนาน
3 ชั่วโมง
นานอยู่
ก็วันนี้ก็เป็นกำลังใจให้ทีมงานตั้งเวทีเนาะ
แมน จะเอาใจช่วยครับเพราะว่าตอนนี้ทีมงานก็ยังไม่ชำนาญเนาะ
ไม่เพื่อนสู้ๆยังไม่ชำนาญยังไม่ชำนาญนะครับ
แม่ไม่น้ำจิ้มอยู่เนาะ
นี่ไง
อ๋อ
แม่แกทำสดๆนะครับผม
ไม่เท่าครับไม่เท่า
แม่เฒ่า
งาน
ลูกแฝดเนาะโอ
ลูกแฝด้
สุดยอดอีหลี
มันจะไปนั่นคือกัน
อ๋อ
ตอนนี้เขาเดินแบบอยู่ตอนนี้
ปา
อืม
ด
เดินแบบ
แม่ก็บ่บอกเนาะผมจะได้ขับรถพาไป
นั่น นั่นแมนเด้อ
แม่หาคนสมัครขับรถที่ก่อนเด้อรถแม่มันขายทองคำ
อืม
<laughs> เออมีรถจอด
แม่ขับไปเองนะกรุงเทพอ่ะ
ป
อืม
มันลูกแม่ขับไปนะ
าด
ครับ
แม่ขับไปเองของแม่เลย
อื
นี่ดู
ม สุดยอด
ใครผ่าน
ขับไปแล้วก็เหนื่อย
ครับพี่น้อง
มาก็แวะมา
แล้วคนเฒ่าเนาะ
ครับ
อุดหนุนแกได้นะครับ
แซ่บอยู่แซ่บอยู่
ลูกสาวอยู่ไหไหมอยู่ไหทองคำไหมลูกสาวงามคู่แฝดไหม
ลูกสาวงาม อืม แต่ว่ากับบ่ว่างแล้วครับผมสมัครแล้ว
<laughs> อย่าคิดเด้อ
<laughs>
มันจะลงไอ้เรียกแม่ก็เอิ้นบ่ถือ แม่มัน
<laughs>
มันจะดาว TikTok ว่ะ
อ๋อ
คนผู้ติดตามมันจะกี่ล้านรู้
อืม
ครับ
อาจารย์บอกมันว่าตอนที่แรกเขาไปมาใหม่เขาบู
ครับผม
อาจารย์บอกว่ามันไปหาตัวตนให้พ่อว่าซั่น
อ่าใช่ใช่
มันก็เลยมาเฮ็ด
เขาจะให้สร้างตัวตนก่อนเนาะอืม
แต่พัดมันดังนี่มันบอนั่นเด้
ครับ
แต่พัดมันน่ะมันได้เงินแทบทุกมือเลย
ระหว่างเดินทาง
เขาให้มันรีวิว
อืมใช่แล้วได้ทำเพลงยัง
ยัง
อืม
มีแต่ดองอันนั้นคือ
ไปสาวน้อยลำเพลินโชว์
ครับ ฝากไว้ด้วยนะครับผม
โบนาบริ
น้องโบนี่โบน่าไหทองคำ โบน่าโบนี่ แล้วก็ร้าน นะครับ ร้านแม่ของ
บ้าน
เพิ่น
แม่เขาเมียงเลย
นะครับ ลูกสาวแม่อายุเท่าไหร่ครับ
16 ปีไอ้ 17
อ่ะ 17 ปี
ไอ้บ่แม่นถึงไปไอ้วันที่13 17 ปีแล้วกัน
อืมโอ้อายุยังไงอยู่ครับผม
โบนาบรีเขากะไล่กันคนนี้นะไล่ดอกเขาโบนาบรีแม่เจอ
เนี่ย ยูทูบเบอร์เหรอ
ยูทูบเบอร์เหรอ
เฮ้ย
ยูทูบเบอร์ของอุ๋งอิง
เฮ้ย เออเอ้าแม่
เออ
<laughs>
โหได้เลย
ของอุ๋งอิง
อ่า
น่ะดูเสื้อเขาใส่เสื้อกันอยู่
อ๋อแม่เห็นเสื้อไง เห็นเสื้อ
นี่อุ๋งอิงมากินข้าวบ้านแม่ลูก
อืม แซ่บครับแม่แซ่บ
นี่ แต่ประแต่ภาษาเอา
<laughs> นะครับ
เห็นไหมลูก
แซ่บ
เดี๋ยวก็จะรถให้หนูด้วยเนี่ย
ว่า
พ่อแม่บอกเขาแล้ว
มาสมัครแล้ว
<laughs> โอเคครับ เดี๋ยวไปติดตามด้วยแม่
เออเดี๋ยวติดตามให้น้องนั่นลูก
ครับ
ครับ โอเค ครับนี่เป็นไงแม่ทายส่งให้ลูกสาวเบิ้ง
เออ ทีแรกมันไปเดินยูดอน
ครับ
เดินแบบยูดอน
เป็นไงแม่ขายโอเคปะ
มันขายว่าค่อยนั่นดอกแต่ว่าแม่ชอบขาย
เอาว่าอยู่ครับ
ไอ้แม่วันที่
ชอบครับ
23แม่ก็ไป เขาค่าย
ไปไหน ไปไหนนะ
เขาค่ายกรุงเทพเขตสายไหม
โอ้
แม่ก็ขับรถไป
ปิดอีกร้านปิด
อีก
<laughs> ขายเอาเรียนนอแม่นอ
ขายเล่นๆแบบแม่เป็นคนขี่รำคาญอยู่บ้านซื่อๆขายเล่นๆหัวๆไป
อืมครับโอ้ โอเคมาอุดหนุนได้นะแม่เนาะ
เออ
ครับผม โอเคครับ
นั่งอยู่ซื่อๆขี่คนขี่รำคาญ
น่าขยัน โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากนะครับผมร้าน โบนี่โบน่าไหทองคำนะครับ ฝากแม่เทาผมเนี่ยเด้อครับ <laughs>
แม่เฒ่า
ว่าหยอกครับว่าหยอก
แม่เฒ่าก็เขียวว่องอยู่นี่แหละแม่เฒ่า
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอพี่น้องนะครับ ปังๆด้วยๆมันมานะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์คุยกันได้ เดี๋ยวผมจะได้เดินทางต่อนะครับ กินข้าวเสร็จสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ